สวัสดีครับอยู่กับผมเก๋เกรดเดอร์ครับ คลิปนี้ก็ทำการ mix นะครับ mix งานดิน วัสดุค่อนข้างจะบางนะครับ10 เซนไม่ถึง10 เซนดีลง3แถวเองครับ แล้วก็ตากก่อนวันที่ฝนตกก็ตากได้ครึ่งวันนะครับ ก็กะว่า ถ้าคืนนั้นฝนไม่ตกก็อีกตากอีกครึ่งวันก็จะปูได้อยู่แต่พอดีฝนตกนะครับตก3 วันติดกันเลยนะครับ แต่เราก็เก็บงานได้ดีนะครับเก็บงาน cover บดอัดไว้อย่างดีนะครับ ก็วันก่อนก็ ปล่อยให้มันเซ็ตตัวหรือปล่อยให้มันแห้งอะไรพูดถึงหลังจากที่ฝนตก นะครับเราก็ปล่อยทิ้งไว้วันหนึ่งเลยนะครับ ปล่อยทิ้งไว้วันหนึ่งพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเราก็ค่อยมากรีดตากครับ นี่ก็ตาก แค่ ครึ่งวันนะครับเนี่ยตีไปครึ่งวันเลยตอนนี้มันเพิ่งแต่บ่าย 3นะครับ เมื่อเช้าก็ตากกว่าจะเสร็จกว่าจะเริ่มลงงาน เช็ครถเช็คเรือก็9 โมงกว่า เฉพาะพริกตากครึ่งวันพอดีครับ <laughs> เพราะว่าแปลงมันใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่ เกือบ40 เมตรนะครับ ความกว้าง วัสดุก็มันจะมีพวกก้อนที่มัน แห้งสนิทกับกำลังหมาดพวกหมาดพวกอะไร นี่ พวกนี้ก็ยังมีความชื้นแต่เดี๋ยวมัน พอมิกไปเดี๋ยวมันคละเคล้ากับไอ้ก้อนที่แห้งสนิทนะครับมันก็จะใช้ได้นะครับ ถ้าเรามิกช่วงแดดออกแบบนี้ก็ดีนะครับ เรียกอะไรมันจะได้คลายความชื้น โดนแดดโดนลมไปในตัวนะครับ การมีก็ดึงทีละน้อยมันจะ ทำให้วัสดุมันเข้ากันดีนะครับเวลามัน หมุนในใบมีดนะครับ อันนี้ก็ทำการมิก ดึง จนถึงขอบแล้วนะครับนี่ดึงวัสดุเกือบหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นการมิก2ชั้นนะครับ ก็คือดึงรอบแรกก็คือดึงเหมือนที่เราพลิกตากนะครับดึงจน สุด ขอบไหลนะครับแล้วก็ทำการขึ้นไปคร่อมดึงอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เราทำในกรณีที่วัสดุมันยังชื้นยังมี มันยังเปียกอยู่นั่นแหละครับแต่อันนี้ก็ใกล้จะแห้งแล้วแหละ แต่ระหว่างที่เราดึงจนสุด ขอบก็ที่เราดึงไว้นี่มันก็จะระเหยไปนะครับนี่ค่อยๆแห้งตามนะครับ พอเราดึงสุดไอตัวฝั่งด้านซ้ายมันก็ความชื้นมันก็ออกไปเยอะแล้วเหมือนกันแล้วก็ ทำการดึงมิก ปาดขึ้นด้านบนได้เลยนะครับ มันก็จะไล่กันมาเหมือนเดิมนะครับกว่าจะซึ้งด้านข้างก็ตัวนี้ก็ ระบายระเหย ความชื้นก็จะออกไปเยอะอยู่นะครับ เสียง จะมีเสียงแทรกมาอยู่นะครับ เสียงแยกนะครับ <laughs> ตัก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  ไม่ใช่เสียงปืนคนนะ เสียงแยกนะครับ กำลังแยก เข็มงานสะพานนะครับ กำลังแยกอยู่ตรงโน้นนะครับ อันนี้เราก็ดึงจนหมด กองนี่แหละครับ แล้วก็ทำการขูดพื้นนะครับ เข้ามิกตีขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะทำการสเปรย์น้ำปูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอน ปูบดอัดนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับ ฝากกดติดตามครับ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ลาเลยละครับ สวัสดีครับ